คราวแล้วครับเราดูทางด้านการออกแบบปก YouTube ไปแล้วครับ วันนี้เราจะมาออกแบบปกด้านบนครับ ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับของ Facebook กันบ้างครับ มาดูซิว่าจะออกแบบได้อย่างไรกับตัว Vecteezy dot com นั่นเองครับ อันนี้ผมก็จะกดเข้ามาในหน้าของตัวที่เป็น เทมเพลตของ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกเอาครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ เราอยากจะได้แบบไหนคือ เพจของเราเป็นเพจแบบไหนนะครับ ของของผมเนี่ยเป็นเพจเกี่ยวกับการสอนคลิปวิดีโอตัดต่อกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องหาภาพที่มันเหมาะกันหน่อยนะครับ มีหมดเจ็ดหน้านะครับ เราก็เลือกดูนะครับ นี่นะครับ เลื่อนก็เลื่อนดูก่อนนะครับ เอาแบบไหนดี นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แบบนี้แล้วกันนะครับ ดูคิคุดีนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ ปั๊บ มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างของการทำงานหน้าเดิมกับ YouTube ที่เราเคยทำคราวแล้วนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับเราก็มาทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมว่าผมจะทำการ เปลี่ยนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นช่องของตัวเองนะครับ ก็คือ ผมเป็นสาย Editor เนาะ Editor นี่นะครับ ปุ๊บ สมมติว่าผมก็วางไปในกรอบตรงนี้นะครับ เอานี้ออกไป คนออกไปนะครับ ซ้ายออกไป นะครับ วงกลมออกไปด้วยนะครับ วางตรงนี้ นะวางแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นะครับ border อ่าจะใส่ border แล้วกันเนาะ แบบนี้นะครับ สีอะไรดี สีแดง สีเขียวดีกว่า ผมชอบสีเขียว นะครับ กดลงไปปั๊บ โอเค มุมนะครับ จะเอามาไหมนะครับ มุม มุมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ความฟุ้งนะครับ ก็คือเงาอะไรเอง glow เนี่ยนะครับ เงา นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้มานะครับ เป็นรูปภาพของเรานะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะมาใส่ element เพิ่มเติมนะครับ ก็คือกดตัวนี้นะครับ element นะครับ ไปที่กราฟิกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ วิดีโอนะครับ นี่ ครับ เราก็เลือกเอาได้เลยครับ จะเอาแบบไหน อ่า หรือว่าผมจะเอาเป็นรูปแบบกล้องนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับ ปึ๊บ อืมแผ่นฟิล์มด้วยครับ เอาแผ่นฟิล์มด้วยจะได้ อันนี้หน่อยนะครับ อ่า ไหนๆก็มีแล้ว เอากล้องด้วยแล้วกันนะครับ กล้อง ปรับให้เป็น gradient นะครับ อ่า แทนไอ้ประหลอดนี่แล้วกันนะครับ อ่า ปึ๊บ แบบนี้ ครับ ต่อไปเรามาแก้ไขตัวอักษรครับ ตรงนี้ นะครับ ลบทิ้งหมดเลยนะครับ เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ ออกหมดนะครับ โอเค มา text นะครับ ผมอยากได้แบบนี้ผมก็ใส่ลงไป ครับ นี่ นะครับ ก็พิมพ์ข้อความลงไปครับ editing right นะครับ นี่ editing right นะครับ เพราะช่องเราคือช่อง นี้ เราก็หดมันลงมานะครับ นี่ครับเราก็ขยายประมาณนี้แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็ duplicate มัน นะครับ แบบนี้ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดลงไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วเป็น JPEG นะครับกดลงไปครับไปที่หน้าเพจของเรานะครับ แก้ไขรูปปกนะครับอัปโหลดรูปภาพ กดวางนะครับปึ๊บเป็นรูปนี้ที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับเรียบร้อยแล้วกดบันทึกลงไปนะครับ ขนาดมันก็จะพอดีกับ Facebook ของเรานะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับพบกันสำหรับคราวหน้ากันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ